เออ ยอมเลย แน่ๆยอมโน้ได้ปล่อยตังค์สตางค์อยู่เลย
โตนะทำไงไปโลนไอ้โตไอ้โตเลยเหลือ
เอาไปอีก
ไปงงเป็นโอ๊กน้อยจนบาไปลง
ตาดีตาตานี่กับตัวอยู่แล้วนี่ มันจะบอกให้ไปซื้อ ตอนนี้ไอ้คืนมาแล้ว ตัดลำไปกันแล้วกัน เออแต่ง
มันพอจาเราเอ้ยดีไงตัวเนาะ
ไอ้ตัวขี่ว่า อยากได้คนกันหมดรู้ใกล้ๆเนาะ ได้ทำได้คือ
พูดกันนะ
เป็นมา
พูดกัน
ไอ้ที่ชอบมา
จะสักวันที่อะไรความกว้างเลย แต่ว่าฟังคุณดำดงที่เลย
สัตว์สัตว์มาความมาเตีย
ได้อาคือเหรอ
โอ้ย
จับที่ จับ จับ มีครู
เอาคนเอาเอาที่เดินเจอ
เออเอง
กันแล้วมันเตาแล้ว เพราะที่งานด้วยกันแล้วถ้าว่าไปเรียนอยู่ด้วยกันแล้วสงสัยว่ามันจะหากัน
ถอยดูถอยถอยถอยคนถอยถอย ถอยไป
ใจเย็นเอา
ใจเย็นใจเย็น โอ้ย
ถอยถอย
เอาอีกเลย
ถอยไป เอ้ยไม่ติดดอก
เอา มาโมโห ข้างในกูอยาก โอน
โอ้ย
ยุยเอาพี่ยุ่งเพียง
ถอย
เอาช่างที่เราไม่จะมีเดินตามนู้น
คน
จะทมงานติดลาไป ทางผู้ร้าย
ยี่ เอา ถอยมา มามามา คนถอย มา คนถอย
โอ้ย
ถอย
คน
คน
โอ้ย
มามามา มา มามา
เดี๋ยวมาดูก่อนนี่
บอลล็อก
มาไปไป ดูโน่
ยังไม่รู้เลยฮะเดี๋ยว
ก่อนดิ ดู บอกคุณชาย
ดำ คือไอชี
ดูก่อนคุณ
ปรับ
ไป กอดเออกอด
เยอะ
รอคิวก่อน
กอด กอดดิอ้าว กอดดิกอดกอดเออกอดเออ อ้าว กอดนั่น เออกอดเออ
แต่ยาว
เอาอย่าทัน
ไม่ต้อง
นี่แต่พอไอ้ นี่ตรงไปตรงนี้ กอดดิบุญกอด กอดดิกอด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กอดตาไปไว้หลายเลย
รอเต็มที่ก่อนฮะรอเต็มที่ก่อน
มันมอยังเจริญหัว
กอดดิ
ขอบคุณของขวัญครับผมขอบคุณของขวัญพี่
เอออันอย่าทัน
โอ้ย
โย
ทัน
โอ้
นะครับ
กอด
ยโอ้ย
ขอบคุณครับ
ยังแข็ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เต็มที่เลย
ไอ้ลูกอะไรลูก
กอดกอด
ไปเองเราทำ
กอด
แม่ใจร้อนจังเลยวัยรุ่น
งอนบ่
อันไหนกอดเลยล่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไ
ยังให้เต็มที่ก่อน
ไปไปลูก
แต่หน้ากาพี่บุญกอด
กอดดิดู โอ้ อะไร กอดดิเอา
เอาเอาโอ้ย
เอา เอา
โอ้ย โอ้ย
เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า
โอ้ไกแล้วเนี่ยไอ้วิ่งดิ
โอ้ อันนี้สายสายต้มนะครับ
กอดกอดเทกันรถมึง
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่
ขึ้นเอา
โอ้ตรงนี้เหรอ
บนกอดขึ้น
ยัง
เอา เอา
เกาหัวมันลูกไปไงเกาหัวมันลูก
อืมบาด
บนกอดดู
เอาขึ้นเอา กอด
ไอ้ไก่จะว่าไง
กอดดู
ไอ้ไก่
โอ้ยของลื่นจังเลย
กอดดิ กอดดู
เอาลุกกันมาลุกมา
กอด กอดดิ
ฝึกอารมณ์ใหม่ฮะฝึกอารมณ์ใหม่ กินอ้อยกินอ้อย สามสามสี่ห้าสามจังเลย
ไก่
ฉัน ฉันหิวกล้วย
กอดถุง
ควายก็ตัวเล็กเล็ก ไม่ออกมาเลยหนอนน้อย หนอนน้อยไม่ออกมาเลย
ไปช่วยกัน
เพราะลมเมื่อกี้หรือเปล่านะ
กอดเลย
เพราะลมเมื่อกี้หรือเปล่านะ
เออต่อก็ตักก็ตักเลย
ของชอบพี่ตู้
ตาความเออ
กอดสูง
ทำเพื่อคนแต่ง
<laughs> เจ้าบ่าวยังไม่เคยมีลูกเลยนะเคยทับอยู่ ก็ดูแลมากถึงยี่สิบนะ
กอดถุง
ควายดูแลผิดหรือเปล่านะ
กอดถุง
อยากเห็นขันน้อย
กอด ดี วัวแกนมาไปกัน
ทับกับสีดอสิริมงคลฮะ
เย็นเลย
ใช่น่าจะกลัวล้มอีก
มัน
เฮ้ย
มันให้ขึ้นให้อยู่ดูนี่ มันเกรงอันนี้อีก
มัน
อ้าว เออทำไม
ก็สำหรับช่วง สายๆวันนี้ก็ปรากฏว่าพี่มงคลไม่ไม่ทำงานนะครับผม ให้ทำงานนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ได้ สะดุดตกลงจากแม่ทางๆนะครับผมก็เลย ให้พี่มงคลและเวงไม่กล้าขึ้นอีกนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าเพื่อการศึกษานะครับผมไม่ใช่อารามุกเรือนอาจารย์นะครับผม ให้ความรู้นะครับผม
เอ้ย
ก็สัปดาห์นี้ก็
ทางลงทุนขึ้นรถมากินสับปะรดที่บ้าน
คลิปนี้ก็จะขอ ปิดคลิปไปในเพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง พลายทองคำพลายทองเงินครับผมช่องเพจพลายทองเงินครับผม ปรากฏว่าสายๆของวันนี้พี่มงคลไม่ ไม่ทำงานไม่สำเร็จนะครับผมลุ้นกันอีกต่อไป
อ่าสวัสดีศูนย์ท่านครับ
ตอนเย็นอีกนะครับผม จากนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ยังไม่มีมาเด้อก็ศูนย์ท่านอยู่
คุณปูก็กำลังมานะครับผม